เรือรบที่เกิดมาเพื่อดับแสนยานุภาพทางทะเลของจักรวรรดิญี่ปุ่น เรือรบที่ทำให้สมรภูมิเกาหลีทวีความเดือดดาลจนถึงขีดสุด เรือรบที่หันปืนใส่เรือพิฆาตของชาติตนเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของหนึ่งในเรือประจัญบานที่แกร่งที่สุดของกองทัพเรือสหรัฐ uss Iowa uss Iowa เป็นเรือประจัญบานลำแรกของชั้น Iowa และเป็นเรือลำที่สี่ในกองทัพเรือสหรัฐที่ได้รับการตั้งชื่อตามรัฐไอโอวา ไอโอวาได้รับคำสั่งให้สร้างในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า และต่อมาก็วางกระดูกงูที่อู่ต่อเรือนิวยอร์กในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เรือประจัญบานไอโอวาเปิดตัวเรือในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง โดยได้รับการสนับสนุนจากอีโล วอลเลส ภรรยาของรองประธานาธิบดีเฮนรี่ วอลเลส ไอโอวาถูกนำเข้าประจำการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม โดยมีกัปตัน จอห์น แอล แมคเครีย เป็นผู้บังคับบัญชา เรือประจัญบานไอโอวามีระวางขับน้ำ สี่หมื่นหกพัน ตันในระดับมาตรฐานและ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย ตันเมื่อบรรทุกเต็มที่ เรือมีความยาวโดยรวม สองร้อยเจ็ดสิบจุดสี่สาม เมตร กว้าง สามสิบสองจุดเก้าเจ็ด เมตร และกินน้ำลึก สิบเอ็ดจุดสามสาม เมตร เรือประจัญบานลำนี้ขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์ Babcock and Wilcox M Type หกศูนย์ศูนย์ พี เอส ไอ เต่าคู่ ชุดเครื่องยนต์ สี่ ชุด เทอร์ไบน์แรงดันสูงและแรงดันต่ำ เกียร์ทดรอบ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้เรือมีกำลังขับเคลื่อน สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน แรงม้า และทำความเร็วได้มากถึง สามสิบสาม นอต หมู่ปืนหลักของไอโอวาประกอบด้วยปืน เก้า กระบอก ขนาด สี่ร้อยหก มิลลิเมตร ห้าสิบ แคลิเบอร์ Mark เจ็ด ซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะที่มีน้ำหนักถึง สองพันเจ็ดร้อย ปอนด์ ได้ไกลถึง สามสิบเจ็ด กิโลเมตร หมู่ปืนรองของเรือประกอบด้วยปืน ยี่สิบ กระบอก ในป้อมปืนแบบสองลำกล้อง ซึ่งสามารถยิงใส่เป้าหมายได้ไกลถึง ยี่สิบสอง กิโลเมตร และด้วยความจำเป็นที่เรือไอโอวาจะต้องปกป้องเรือบรรทุกเครื่องบินของฝ่ายสัมพันธมิตร เรือไอโอวาจึงติดตั้งปืนต่อต้านอากาศยาน เออร์ลิงคอน ยี่สิบ มิลลิเมตร และโบฟอร์ สี่สิบ มิลลิเมตร เพื่อป้องกันเรือบรรทุกเครื่องบินจากการโจมตีทางอากาศของศัตรู เรือ Iowa มีเกราะป้อมปืนที่หนา สี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร เกราะดาดฟ้าเรือหลักหนา สามสิบแปด มิลลิเมตร armor belt หนา สามร้อยเจ็ด มิลลิเมตร และยังมี barbette ที่หนาสูงสุดถึง สี่ร้อยสามสิบเก้า มิลลิเมตร เรือประจัญบาน Iowa ยังมีเจ้าหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นาย ทหารเกณฑ์ สองพันหกร้อยสามสิบเจ็ด นาย ประจำการบนเรือในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามโลกครั้งที่สอง กองเรือแอตแลนติก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เรือ Iowa ออกทะเลเพื่อปฏิบัติการในอ่าวเชสพีกและตามแนวชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก เรือมาถึงรัฐนิวฟันด์แลนด์ ประเทศแคนาดา ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม เพื่อตอบโต้การคุกคามของเรือประจัญบานเทียพีสของนาซีเยอรมัน ซึ่งมีรายงานว่ากำลังปฏิบัติการอยู่ในน่านน้ำนอร์เวย์จากนั้น Iowa ก็ได้เดินทางกลับมายังสหรัฐอเมริกาในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เพื่อทำการซ่อมแซมที่อู่กองทัพเรือนอร์โฟกนานกว่า สอง สัปดาห์ ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เรือ Iowa ได้พาประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์พร้อมด้วยเลขาธิการแห่งรัฐ และผู้นำทางทหารคนอื่นๆ ไปยังเมิร์สเอลเคบี ประเทศแอลจีเรีย เพื่อการประชุมเตหะราน ในบรรดาเรือคุ้มกันของ Iowa ในการเดินทางครั้งนี้คือเรือพิฆาตวิลเลียมดีพอร์เตอร์ซึ่งเป็นเรือพิฆาตที่เกือบทำให้เรือประจัญบานที่แข็งแกร่งที่สุดต้องสิ้นชื่อลงเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเรือพิฆาตวิลเลียมดีพอร์เตอร์ปล่อยตอร์ปิโดออกจากท่อซึ่งตอร์ปิโดเหล่านั้นมุ่งหน้าไปยังเรือประจัญบาน Iowa เมื่อถูกเตือนเรือประจัญบาน Iowa ก็หันหลบอย่างสุดกำลังและหลบตอร์ปิโดได้สำเร็จเรือประจัญบาน Iowa ไม่ได้รับความเสียหายและเริ่มหันปืนหลักของเรือใส่เรือวิลเลียมดีพอร์เตอร์เนื่องจากความกังวลว่าเรือลำนี้อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับแผนการลอบสังหารหลังจากเหตุการณ์นั้น Iowa ก็เสร็จสิ้นภารกิจคุ้มกันประธานาธิบดีเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมโดยส่งประธานาธิบดีกลับสหรัฐอย่างปลอดภัยรูสเวลต์พูดกับลูกเรือของ Iowa ก่อนออกเดินทางโดยกล่าวว่า จากทั้งหมดที่ผมได้เห็นและทั้งหมดที่ผมได้ยิน Iowa เป็นเรือที่มีความสุขและรับใช้กองทัพเรือมาหลายปีแล้วผมรู้และคุณจะรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นหมายถึงอะไร และรูสเวลต์ก็กล่าวถึงความคืบหน้าในการประชุมก่อนที่จะสรุปคำปราศัยของเขาด้วยคำกล่าวว่าโชคดีและจำไว้ว่าผมอยู่กับพวกคุณในจิตวิญญาณของพวกคุณทุกคน มุ่งสู่สมรภูมิแปซิฟิก กองเรือประจัญบานที่เจ็ด ในฐานะเรือธงของกองเรือประจัญบานที่เจ็ด เรือ IOWA ได้ออกจากสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่สองมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อเดินทางไปยังมหาสมุทรแปซิฟิกโดยผ่านคลองปานามาในวันที่เจ็ดมกราคม IOWA เข้าร่วมในการปฏิบัติการที่หมู่เกาะมาแชลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สาม กุมภาพันธ์โดยเรือได้รับมอบหมายให้สนับสนุนการโจมตีทางอากาศและงานต่อไปของเรือ IOWA คือการสนับสนุนการโจมตีทางอากาศกับฐานทัพเรือและการขนส่งที่สำคัญของญี่ปุ่นโดย IOWA พร้อมกับเรือลำอื่นๆถูกแยกออกจากกลุ่มสนับสนุนเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อดำเนินการกวาดล้างการส่งทางเรือลอบทรูโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำลายเรือรบของข้าศึกที่กำลังหลบหนีไปทางเหนือและในระหว่างการดำเนินการนี้เรือ IOWA พร้อมด้วยเรือนิวเจอร์ซีย์ได้จมเรือลาดตระเวนเบาคาโทลีของญี่ปุ่นลงได้ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เรือ IOWA ก็ได้ปฏิบัติการร่วมกับ ที เอฟ ห้าสิบแปด ในขณะที่ทำการโจมตีครั้งแรกกับไซปัน ตีเนียน โลตา และกวมในหมู่เกาะมาเรียนา เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ IOWA ได้เข้าร่วมในการทิ้งระเบิดมิลลิอาตอลในหมู่เกาะมาแชลซึ่ง IOWA โดนโจมตีจากญี่ปุ่นสองครั้งและได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยจากนั้นเรือก็ได้เข้าร่วมกับ ที เอฟ ห้าสิบแปด อีกครั้งในวันที่ สามสิบ มีนาคมและได้สนับสนุนการโจมตีทางอากาศในหมู่เกาะปาเลาและโวเลแห่งหมู่เกาะแคโรไลน์เป็นเวลาหลายวัน ในช่วงเปิดฉากการบุกหมู่เกาะมาเรียนาและปาเลา เรือ IOWA ได้ปกป้องกองเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกันระหว่างการโจมตีทางอากาศบนเกาะไซปันเกาะตีเนียนกวมโรตาและเกาะปาการจากนั้น IOWA ก็ถูกแยกออกไปเพื่อทิ้งระเบิดกองทหารของศัตรูที่ไซปันและตีเนียนในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มิถุนายนซึ่งส่งผลให้คลังกระสุนของญี่ปุ่นถูกทำลายต่อมาในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนในการสู้รบที่รู้จักกันในชื่อ ยุทธการที่ทะเลฟิลิปปินส์ IOWA ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแนวรบของ ที เอฟ ห้าสิบแปด ได้ช่วยป้องกันการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่สี่ครั้งจากกองเรือกลางของจักรวรรดิญี่ปุ่น ซึ่งในการรบในครั้งนี้ทำให้กองกำลังทางอากาศของญี่ปุ่นถูกทำลายเกือบทั้งหมด ตลอดเดือนกรกฎาคมเรือ IOWA ยังคงอยู่ห่างจากหมู่เกาะมาเรียนาและสนับสนุนการโจมตีทางอากาศที่ปาเลาและการยกพลขึ้นบกที่กวมหลังจากการพักผ่อนเป็นเวลาหนึ่งเดือน IOWA ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของกองเรือที่สามและมีส่วนช่วยในการยกพลขึ้นบกที่เปเลลิวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนจากนั้น IOWA ก็ได้ปกป้องกองเรือบรรทุกเครื่องบินระหว่างการโจมตีทางอากาศในฟิลิปปินส์ตอนกลางเพื่อต่อต้านอำนาจทางอากาศของศัตรู ต่อมาเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม เรือไอโอวาได้เดินทางถึงโอกินาวาเพื่อปฏิบัติการโจมตีทางอากาศบนเกาะริวกิวและฟอร์โมซาและได้สนับสนุนการโจมตีทางอากาศบนเกาะลูซอนเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม และยังคงทำหน้าที่นี้ต่อไปในระหว่างการยกพลขึ้นบกของนายพลดักลาสแม็กอาเธอร์ที่เลเตในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ในความพยายามครั้งสุดท้ายที่จะหยุดยั้งสหรัฐเพื่อยึดฟิลิปปินส์กลับคืนมากองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่นได้ตอบโต้ด้วยปฏิบัติการโชโกซึ่งเป็นการโจมตีที่จะมุ่งเป้าไปที่การทำลายกองกำลังสะเทินน้ำสะเทินบกของอเมริกาในบริเวณอ่าวเลเต แผนดังกล่าวเรียกร้องให้รองพลเรือโทจิซาบุโรโอซาวะใช้เรือบรรทุกเครื่องบินญี่ปุ่นเป็นเหยื่อล่อเพื่อดึงเรือบรรทุกเครื่องบินใน Task Force สามสิบแปดของสหรัฐให้ออกจากหัวหาดของฟิลิปปินส์และปล่อยให้พลเรือเอกทาเคโอคุริตะชิโยฮิเดะชิมะและโชจินิชิมุระนำกองกำลังเฉพาะกิจผ่านช่องแคบซานเบอร์นาร์ดิโนและช่องแคบชูริเกาซึ่งพวกเขาจะนัดพบและโจมตีหัวหาดของสหรัฐ เรือประจัญบานไอโอวารวมกับ ที เอฟ สามสิบแปด ระหว่างการโจมตีกองกำลังกลางของญี่ปุ่นซึ่งอยู่ภายใต้คำสั่งของพลเรือเอกคูริตะขณะที่แล่นผ่านทะเลชิบูยันไปยังช่องแคบซานเบอร์นาร์ดิโน การถอยทัพของกองกำลังกลางของญี่ปุ่นทำให้พลเรือเอกวิลเลียมบลูเฮาซี่เชื่อว่ากองกำลังกลางนี้ถูกทำลายโดยกลุ่มต่อสู้ที่มีประสิทธิภาพต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เมื่อเรือของ Northern Force เกือบที่จะอยู่ในระยะปืนของไอโอวาก็มีข่าวว่ากองกำลังกลางของญี่ปุ่นกำลังโจมตีกลุ่มเรือคุ้มกันของอเมริกานอกเมืองซามาซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อหัวหาดของอเมริกาจึงทำให้ ที เอฟ สามสิบแปด ต้องกลับเส้นทางและเร่งความเร็วเพื่อกลับไปป้องกันแต่การป้องกันอย่างดุเดือดจากกองเรือที่เจ็ดในยุทธการที่ซามาได้ทำให้เรือไอโอวาถูกสั่งไม่ให้ต้องลงมือปฏิบัติการหลังจากการรบในอ่าวเลเตเรือไอโอวายังคงอยู่ในน่านน้ำนอกชายฝั่งฟิลิปปินส์เพื่อคุ้มกันเรือบรรทุกเครื่องบินระหว่างการโจมตีเกาะลูซอนและฟอร์โมซาในเวลาต่อมาไอโอวาก็ได้แล่นเรือไปยังชายฝั่งตะวันตกในปลายเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ การโจมตีแผ่นดินใหญ่ของจักรวรรดิญี่ปุ่น เรือประจัญบานไอโอวาได้แล่นเรือไปยังโอกินาวาเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และเดินทางมาถึงในวันที่ สิบห้า เมษายนเพื่อช่วยเรือนิวเจอร์ซีย์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ไอโอวาได้สนับสนุนการปฏิบัติการของเรือบรรทุกเครื่องบินซึ่งมีเป้าหมายเพื่อสร้างและรักษาความเหนือกว่าทางอากาศสำหรับกองกำลังภาคพื้นดินในระหว่างการต่อสู้ จากนั้นเรือก็ได้สนับสนุนการโจมตีทางอากาศทางตอนใต้ของเกาะคิวชูตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนหลังจากที่ IOWA ได้แล่นเรือไปทางเหนือของฮอนชูและฮอกไกโด IOWA ก็ได้เข้าร่วมในการโจมตีบนเกาะบ้านเกิดของญี่ปุ่น โดยการทิ้งระเบิดเมืองมูโรลังในจังหวัดฮอกไกโดเพื่อทำลายโรงถลุงเหล็กและเป้าหมายอื่นๆโดยเมืองฮิตาชิบนเกาะฮอนชูถูกปิดล้อมในคืนวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมและในที่สุดการสู้รบก็ยุติในวันที่ สิบห้า สิงหาคม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เรือ IOWA และมิสซูรีได้เข้าสู่อ่าวซางามิเพื่อเข้าร่วมในพิธีการยอมจำนนของญี่ปุ่นและหลังจากนั้นเรือ IOWA ยังคงอยู่ในอ่าวซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังยึดครองในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของ Operation Meiji Carpet ที่กำลังดำเนินการอยู่ IOWA ได้รับทหารกลับบ้านและปลดปล่อยเชลยศึกของสหรัฐก่อนที่เรือจะออกจากอ่าวโตเกียวในวันที่ ยี่สิบ กันยายนและมุ่งหน้ากลับไปยังสหรัฐอเมริกา ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองเรือ IOWA เดินทางมาถึงซีแอตเทิลในรัฐวอชิงตันเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า จากนั้นเรือก็แล่นไปยังลองบีชรัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งเรือได้เข้าร่วมการฝึกอบรมจนกระทั่งกลับไปญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เพื่อทำหน้าที่เป็นเรือธงสำหรับกองเรือที่ห้าจากนั้นเรือก็ได้กลับมายังสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ต่อมา IOWA ได้รับการยกเครื่องและปรับปรุงใหม่โดยมีการเพิ่มเรดาร์ เอส เค ทู แต่ก็ต้องสูญเสียฐานติดป้อมปืน ยี่สิบ มิลลิเมตร และ สี่สิบ มิลลิเมตรจำนวนหนึ่ง ต่อมาในเดือนกันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด จากการถอนทหารหลังสงครามโลกครั้งที่สองทำให้ IOWA ถูกปิดใช้งานที่ซานฟรานซิสโก และถูกปลดประจำการจากกองเรือสำรองของกองทัพเรือสหรัฐในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า สมรภูมิ การกลับมาของ The Big Stick ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกนและเลขาธิการกองทัพเรือจอห์น เอฟ เลแมนในการสร้างกองทัพเรือ หกร้อย ลำ เรือประจัญบาน IOWA ได้รับงบประมาณกว่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อทำให้เรือประจัญบานลำนี้พร้อมที่จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง IOWA ได้รับการเปิดใช้งานอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง และย้ายไปยังอู่ต่อเรือเอเลวอนเดลใกล้กับเมืองนิวออร์ลีนรัฐลุยเซียนาเพื่อติดตั้งและปรับปรุงอุปกรณ์ให้ทันสมัย ในระหว่างการปรับแต่งใหม่ ไอโอวาได้ถอดปืนต่อต้านอากาศยานเออร์ลิงคอน ยี่สิบ มิลลิเมตร และโบฟอร์ สี่สิบ มิลลิเมตร ที่เหลืออยู่ออกทั้งหมด เนื่องจากพวกมันไม่มีผลกับเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ และขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ นอกจากนี้ยังรวมถึงฐานติดตั้งปืน ห้า นิ้ว สอง ตัวที่ติดตั้งอยู่กลางเรือรบ ท้ายเรือและด้านกราบขวาของเรือก็ถูกถอดออกทั้งหมดจากนั้นไอโอวาก็ถูกลากไปยังอิงกลันชิปบิลดิ้งเมืองปาสคากูล่า รัฐมิสซิสซิปปี ซึ่งอีกไม่กี่เดือนต่อมาไอโอวาก็ได้รับการอัปเกรดด้วยอาวุธที่ทันสมัยที่สุดที่มีอยู่ ในบรรดาระบบอาวุธใหม่ที่ติดตั้งนั้น ได้แก่ เอ็ม เค หนึ่งสี่หนึ่ง Quad Shell สี่ เครื่องสำหรับขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ เอ จี เอ็ม แปดสิบสี่ ฮาพูน สิบหก ลูก เครื่องยิงหุ้มเกราะ แปด ตัวสำหรับขีปนาวุธโทมาฮอค บี จี เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า สามสิบสอง ลูก และปืนกลแกตลิงสำหรับระบบป้องกันอาวุธระยะประชิด ฟาลัง สี่กระบอก เพื่อการป้องกันขีปนาวุธต่อต้านเรือรบของศัตรู และเครื่องบินรบของข้าศึก ต่อมาหลังจากเดือนมิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เรือไอโอวาเป็นเรือประจัญบานลำแรกที่ได้รับการติดตั้งอากาศยานไร้คนขับ อาร์ คิว ทู Pioneer หรือ ยู เอ วี โดยเรือสามารถบรรทุกโดรนที่ควบคุมจากระยะไกลได้มาถึง แปด ตัว รวมถึงมีการปรับปรุงให้ทันสมัยโดยการอัปเกรดเรดาร์และระบบควบคุมการยิงสำหรับปืนและขีปนาวุธของเรือ และได้รับการปรับปรุงความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หลังจากที่ไอโอวากลับมาประจำการอีกครั้ง เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น ในระหว่างการซ้อมยิงปืนใหญ่เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เกิดเหตุการณ์ระเบิดของป้อมปืนหมายเลขสอง ซึ่งเป็นปืนใหญ่หลักขนาด สิบหก นิ้ว ทำให้มีลูกเรือเสียชีวิตจำนวนมากถึง สี่สิบเจ็ด นาย โดยในตอนแรกหน่วยสืบสวนของกองทัพเรือได้ตั้งทฤษฎีว่าเครตัน ฮาร์ดวิก หนึ่งในลูกเรือที่เสียชีวิต ได้จุดชนวนระเบิดในการพยายามฆ่าตัวตาย หลังสิ้นสุดความสัมพันธ์ที่ถูกกล่าวหากับกะลาสีอีกคนหนึ่ง และเพื่อสนับสนุนทฤษฎีนี้ เจ้าหน้าที่กองทัพเรือได้ชี้ให้เห็นถึงปัจจัยหลายประการ ตัวอย่างเช่น กรมธรรม์ประกันชีวิตของฮาร์ดวิกซึ่งระบุให้เคนดัล ทรูส เป็นผู้รับผลประโยชน์เพียงคนเดียวในกรณีที่เขาเสียชีวิต และการปรากฏตัวของวัสดุที่ไม่สามารถอธิบายได้ในป้อมปืนหมายเลขสอง รวมถึงสภาพจิตใจของเขาซึ่งถูกมองว่ามันไม่มั่นคง แม้ว่ากองทัพเรือจะพอใจกับผลการสอบสวน แต่ดูเหมือนว่าผู้คนยังคงคาใจกับเรื่องนี้อยู่ และต่อมาในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบเอ็ด ท่ามกลางการวิพากษ์วิจารณ์ที่เพิ่มขึ้น รัฐบาลได้บังคับให้กองทัพเรือเปิดการสอบสวนอีกครั้ง การสอบสวนครั้งที่สองนี้ซึ่งดำเนินการโดยผู้ตรวจสอบอิสระถูกขัดขวาง เนื่องจากซากดั้งเดิมส่วนใหญ่จากไอโอวาได้รับการทำความสะอาดหรือกำจัดทิ้งโดยกองทัพเรือก่อนและหลังการสอบสวนครั้งแรก แต่ทีมสอบสวนก็พบผงซึ่งเป็นหลักฐานที่ชี้ไปที่การระเบิดโดยอุบัติเหตุมากกว่าการก่อวินาศกรรมโดยเจตนา โดยผงดังกล่าวได้รับการทดสอบที่ Naval Surface Warfare Center Dahlgren Division การเผาไหม้ที่เกิดขึ้นเองเกิดขึ้นได้ด้วยผงซึ่งเดิมถูกบดในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และเก็บไว้อย่างไม่เหมาะสม กองทัพเรือได้เก็บมันไว้ในสถานีอาวุธนาวีระหว่างอู่ต่อเรือไอโอวาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด โดยดินปืนเหล่านี้จะปล่อยก๊าซอีเทอร์ออกมาซึ่งไวไฟสูงและอาจจุดประกายได้ด้วยประกายไฟ โดยการเปิดเผยนี้ส่งผลให้ตำแหน่งในกองทัพเรือมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน และพลเรือเอกแฟรงค์เคลโซ หัวหน้าหน่วยปฏิบัติการกองทัพเรือในขณะนั้นกล่าวขอโทษต่อสาธารณชนและครอบครัวของฮาร์ดวิกซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้สรุปว่าไม่มีหลักฐานที่แท้จริงที่สนับสนุนคำกล่าวอ้างว่าเขามีเจตนาสังหารลูกเรือคนอื่นๆโดยกัปตันเรือของไอโอวาเฟร็ด มูซารีถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจากการจัดการเรื่องนี้และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกองทัพเรือได้เปลี่ยนขั้นตอนการจัดการสำหรับเรือประจัญบานโดยเหตุการณ์นี้ยังคงเป็นหนึ่งในการสูญเสียชีวิตที่เลวร้ายที่สุดของกองทัพเรือในระหว่างการปฏิบัติการยามสงบ ปิดฉากตำนาน uss iowa ด้วยการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และไร้ซึ่งภัยคุกคามต่อสหรัฐอเมริกาเป็นเวลานานทำให้งบประมาณด้านการป้องกันประเทศลดลงอย่างมากและเรือประจัญบานก็ถือว่ามีค่าใช้จ่ายที่สิ้นเปลืองด้วยเหตุนี้เองเรือประจัญบานไอโอวาจึงถูกปลดประจำการเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หลังจากรับใช้ชาติยาวนานถึง สี่สิบเจ็ด ปีเรือประจัญบานไอโอวาได้รับดาวรบเก้าดวงสำหรับปฏิบัติการในสงครามโลกครั้งที่สองรวมถึงสองดาวสำหรับปฏิบัติการในสงครามเกาหลีและเรือยังได้รับรางวัลอื่นๆอีกมากมายเรือประจัญบานไอโอวายังคงรับใช้ประเทศสหรัฐอเมริกาในฐานะพิพิธภัณฑ์ซึ่งเปี่ยมไปด้วยความทรงจำและเกียรติยศของทหารกล้าทุกนายมาจนถึงปัจจุบัน ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจากเว็บไซต์วิกิพีเดียหากคุณผู้ชมชอบคลิปเรื่องราวของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับถ้ามีข้อมูลใดผิดพลาดไปทางช่อง warzone ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากคุณชอบประวัติศาสตร์เหมือนกันเราคือเพื่อนกันครับคลิปหน้าอยากฟังเรื่องราวอะไรอย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลย